ถ้าหากว่ามีที่ดินแต่ไม่ได้ทำอะไรกับที่ดินแปลงนั้น ถ้าปล่อยทิ้งร้างไว้ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น นอกจากมีหญ้ารกๆขึ้นมา แล้วก็มีไฟไหม้มาทุกปีทุกปี สิบปีผ่านไปก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือถ้าให้คนอื่นเช่า การที่คนมาเช่า เขาก็จะเอาขนเคมีมาใส่ในที่ของเรา แล้วก็ดูดเอาแร่ธาตุของเราออกไป ทุกปีทุกปีแล้วก็จ่ายค่าเช่า เดือนปีละพันหรือ สองพัน บาทต่อไร่ ไม่คุ้มเลย ฉะนั้นถ้าไม่รู้จะทำอะไรกับที่ วิธีที่น่าสนใจอีกวิธีหนึ่งคือการเปลี่ยนที่แปลงนั้นให้เป็นป่า การปลูกป่าหรือปลูกต้นไม้ผลเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมาก และไม่ต้องลงทุนมาก ใครๆก็ทำได้ เริ่มต้นจากการเตรียมต้นกล้าไม้ป่าให้ได้อย่างน้อยๆ สัก สองสามร้อย สายพันธุ์เป็นอย่างต่ำ จากนั้นก็ขุดดินก่อนฝน ก่อนหน้าฝน อาจจะช่วงมิถุนาก็ได้ ถ้ามีฝนมาสักรอบสองรอบ ดินชื้นแล้ว เราก็เริ่มเอาต้นไม้มาลงได้เลย ไม่ต้องขุดมาก ขุดแค่พอให้ฝังต้นไม้ได้ก็ใช้ได้ ถ้าดินชุ่มแล้ว เราอาจจะแกะถุงพลาสติกออกก่อน แล้วค่อยฝังลงในดิน แต่ถ้าดินยังแห้งอยู่ ในช่วงมิถุนาดินแห้งมากๆเนี่ย ไม่ควรแกะถุงพลาสติกออก อาจจะเอาทั้งถุงและโคนเบ้ามันเนี่ยจุ่มน้ำให้เปียก แล้วก็ฝังลงไปในดินทั้งถุงเลย ซึ่งอาจจะฝืนความรู้สึกของคนทั่วไป แต่จริงๆแล้วการฝังถุงพลาสติกลงไปด้วยโดยไม่แกะออกเนี่ย มันจะทำให้ความชื้นถูกเก็บไว้รักษารากให้มีความชื้นอยู่ตลอด ถ้าหากว่าฝนมาใน สามสี่ อาทิตย์ต่อมาเนี่ย ต้นไม้นั้นก็จะรอด แต่ถ้าไม่มีพลาสติกเลยเนี่ย น้ำจะระเหยไปเร็วมาก ดังนั้นการปลูกมันจึงง่ายมาก ปลูกแค่นั้นเอง ปลูกก่อนฝน และเราไม่ต้องรดน้ำอีก นี่คือป่าที่ปลูกได้แค่ปีกว่าเท่านั้นเอง และหลายต้นก็สูงมากกว่า สี่ เมตรแล้ว นี่คือประดู่พยุง ต้นนนทรีต้นยางนา มะขามป้อม สมอหลายอย่างรวมกันอยู่ในนี้ การปลูกป่าควรจะมีไม้หลากหลายชนิดเป็นหลายร้อยชนิดทีเดียว ให้เป็นป่าธรรมชาติจริงๆ จากนั้นพอป่าขึ้นแล้วก็เอาพืชหัวลง จะมีผึ้งก็ได้ จะมีขมิ้นกระชายมันต่างๆลงได้หมดเลย ซึ่งป่ามันจะให้ผลตอบแทนมากกว่าการให้คนเช่า มากกว่าการทำนาทำไร่อ้อย มากกว่าการปลูกมันสำปะหลังเป็นหลายๆปีทีเดียว เพราะหลังจากปลูกป่าไปแล้ว มันสามารถเก็บผลผลิตได้ภายในแค่ ปีสองปี สองปีสามปีผ่านไปเราก็เริ่มมีผลผลิตขึ้นมาได้ทันทีถ้าเราปลูกป่าแบบจริงจังและหลากหลายพอ ป่าจะเริ่มให้ผลผลิตที่เป็นพืชหัว พวกเผือกมันกลอยขมิ้นกระชายและก็ผักป่าต่างๆในช่วงปีสองปีแรก จากนั้นป่าก็จะเริ่มให้หน่อไม้ให้ไม้ไผ่ให้ไม้เนื้ออ่อน และ สิบปีผ่านไป ยี่สิบปีผ่านไปมันก็จะให้ไม้เนื้อแข็งให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราได้ตลอดเวลานั่นคือป่า การปลูกป่าอาจจะห่างกันแค่ เม็ดคูณเม็ดหรือสองเม็ดคูณสองเม็ดก็ได้แต่ถ้าปลูกไม้ผลอาจจะต้องห่างกันมากกว่านั้นปกติไม้ผลเราจะห่างกันอย่างน้อยหกเม็ดเพื่อไม่ให้ทรงพุ่มมันชนกันเท่านั้นเอง แต่ทั้งป่าและไม้ผลสิ่งที่เราไม่ควรให้เกิดขึ้นคืออย่าให้เถาวัลย์มุงแบบนี้ แบบนี้เราจำเป็นต้อง ตัดออก ป่าหรือไม้ผลหลังจากปลูกมันแล้วเนี่ยเราดูแลมันแค่สามเดือนต่อปีเท่านั้นเองก็คือดูแลเฉพาะหน้าฝนเท่านั้น และ ในแต่ละเดือนเราก็แค่ตัดหญ้าให้มัน เดือนหรือสองเดือนต่อครั้งอย่าปล่อยให้หญ้ามุงแบบนี้ มันก็จะโตของมันเอง ฉะนั้นเวลาเรา ปลูกป่าหรือไม้ผล งานมันจึงน้อยมากเพราะเราทำงานปีหนึ่ง แค่สามครั้งเท่านั้นเองในการดูแลหญ้าที่เป็นเถาวัลย์ไม่ให้มันมุง เวลาเราตัดก็คือ ตัดลง แล้วก็อย่าขนหนี เอาถมไว้ที่โคนของมันห้ามขนหนีห้ามเผาห้ามเอาสารเคมีเข้ามาใส่เด็ดขาด ตัดแล้วก็ถมตัดแล้วก็ถมเท่านั้นเองทุกอย่างก็จะโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่น่าเชื่อมาก ถ้าเราปล่อยให้เถาวัลย์คลุมไม้ผลหรือต้นไม้ของเราเนี่ยมันจะดึงกิ่งให้โน้มลงแบบนี้และก็คลุมแสงแดดทำให้ต้นไม้ของเราไม่ได้แสงแดดแล้วมันจะโตช้ามากหรือยุติการเติบโตไปเลย ดังนั้นการ เอาเถาวัลย์ออกให้มันเนี่ยจะทำให้กิ่งมันเนี่ย ชูขึ้นบนท้องฟ้าเพื่อที่จะรับแสงแดดได้มากขึ้น มันต้องการแค่นั้นเอง และ ดิน ก็จะถูกคลุมไปด้วยหญ้า ทั้งหลายด้วยใบไม้อะไรต่างๆที่เราถมไว้ จากนั้นมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เราต่อไปโดยวิธีนี้ทำให้เราไม่ต้องลงทุนซื้อปุ๋ยไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องทำอะไรมากแค่ตัดและถมตัดและถมเท่านั้นเอง โดยเฉพาะถ้าเราปลูกกล้วยหรือมะพร้าว ถ้าปล่อยให้เถาวัลย์คลุมปุ๊บ จะมีปัญหามาก เพราะเถาวัลย์จะพันรอบใบของมัน ใบอ่อนยอดอ่อนที่กำลังแทงออกมาเนี่ย ถ้าเถาวัลย์พันปุ๊บ มันจะไม่สามารถคลี่ออกเพื่อรับแสงแดดหรือสังเคราะห์แสงได้ ใบนั้นก็จะเริ่มตาย เริ่มเน่า และก็ทำให้พืชไม่สามารถโตต่อไปได้ ดังนั้นการตัดออกจึงสำคัญอย่างมาก หลายคนชอบตัดแต่หญ้าตัดให้ดูสวยแต่ไม่ได้เอาเถาวัลย์ที่มุงต้นไม้ออกนั่นคือความผิดพลาด ฉะนั้นนี่คือตัวอย่างต้นไม้ต้นอะโวคาโดที่ถูกมุงโดยหญ้า อันนี้เวลาแค่สองเดือนเท่านั้นเอง ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ถูกคลุมโดยหญ้าครองเมือง แล้วก็ต้นหญ้าดอกขาวอย่างรวดเร็ว ถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ย มันยุติการเติบโตหรืออาจจะตายภายใน สองสาม เดือนข้างหน้าได้ นี่คืออะโวคาโดต้นเล็กๆ ผู้น่าสงสาร มันไม่สามารถที่จะได้รับแสงแดดได้เลย การช่วยเหลือมันก็คือการถากตัดหญ้ารอบๆออกให้มัน จากนั้นก็หากิ่งไม้ใบไม้อื่นๆมาถมที่เราตัดนั่นแหละก็กวาดมาถมรอบๆโคนมัน ซึ่งกิ่งไม้อาจจะเป็นกิ่งใหญ่ก็ได้ กิ่งเล็กก็ได้ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ให้เอากิ่งใหญ่ลงก่อน แล้วเอากิ่งเล็กลงทับ แต่ละกิ่งจะต้องตัดให้สั้นเพื่อให้มันวางชิดกันให้มากที่สุด และถ้าเราไม่ตัดเราปล่อยให้มันเก้งก้าง มันจะย่อยสลายช้าลง แต่ถ้าเราตัดให้มันสั้นมันจะวางชิดกันมากขึ้น ความชื้นจะระเหยออกช้าลง มันจะทำให้จุลินทรีย์ย่อยสลายได้เร็วขึ้น แม้แต่ปลวกก็จะมากินมากขึ้น หลายคนก็จะเป็นห่วงเรื่องปลวกว่าจะมากินต้นไม้ ปลวกจะไม่กินไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ มันกินเฉพาะต้นไม้ที่ตายแล้วเท่านั้น ดังนั้นปลวกก็จะมาช่วยย่อย สร้างอาหารให้กับพืชของเรา ดังนั้นเราก็ไม่ควรจะใช้เคมีเพราะปลวกจะตายนั่นเอง หลังจากถมหลายๆชั้นทำให้มันหนาขึ้น จะทำให้มันย่อยสลายเร็วขึ้น ต้นไม้ที่ถูกดึงลงข้างล่างทำให้ต้นมันเอียงเกินไปแล้วก็สามารถเอากิ่งไม้มาปักแล้วก็มัดให้มันตรง และต่อไปต้นมันก็จะตรงไปเอง เมื่อ เราไม่มี หญ้ามาก เราสามารถเอาฟางมาคลุมได้ การเอาฟางมาคลุมเนี่ย ถ้าเราคลุมรอบๆต้นไม้ที่เราปลูก ให้หนาได้ มันก็จะป้องกันไม่ให้ เถาวัลย์เลื้อยเข้ามาถึงต้นไม้ของเราได้เป็นเวลาเป็น สองเดือนเลยทีเดียว ถ้าเรา คลุมให้กว้างอย่างน้อย เส้นผ่าศูนย์กลางสักเม็ดหนึ่งรอบๆต้นไม้ของเราเนี่ย เราก็สามารถทิ้งมันได้เป็นเดือน มันก็จะดูแลตัวเองได้ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งคือการถมการคลุมนั่นเอง ถ้ามีฟางเยอะเราไม่จำเป็นต้องตัดหญ้าเลย ก็แค่เหยียบเหยียบเหยียบลง แล้วก็เอาฟางคลุม ใครที่ทำสวนผลไม้ วิธีนี้ก็จะทำให้ลดต้นทุนอย่างมหาศาล และ ไม่ต้องฆ่าหญ้า ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องรดน้ำ มันโตของมันเอง ขอให้ทำอย่างนี้ได้ ทุกปีทุกปี ปีละครั้งหรือสองครั้งขึ้นไป ยิ่งทำบ่อย ยิ่งโตเร็ว มากขึ้น ปลูกป่าไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิด และก็ไม่ได้ลงทุนมากมายอะไรเลย เพียงแต่รู้จักอดทน รอ ปล่อยให้ธรรมชาติทำงาน อย่าใจร้อน อย่าคิดเหมือนการซื้อของจ่ายเงินแล้วได้ปุ๊บปั๊บเลย อย่างนั้นก็จะเหนื่อยและลงทุนมาก การปลูกป่าหรือปลูกไม้ผลมันคุ้มค่า เพราะต้นไม้โตขึ้นทุกวัน มูลค่าของต้นไม้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่การเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่น เงินอาจจะโตบ้าง แต่มูลค่าของเงินลดลงทุกวันทุกวัน ดังนั้นป่าจึงมั่นคงมากกว่าทุกสิ่ง